อ่ะเอาพูดเลยพูดเลยแล้วไปตัดต่อเอาพูดเลยจัดแจก อีก43 นาที เอาไม่รู้นาฬิกาบ้านนี้เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนับ1 ถึง 10แจกเลย เอาเลยเอาเลย ตู้มอื้อหือ ได้ เฮ้ย